ออกมาจากห้องเรียนแบบเนี้ยไม่เป็นไรหรอ แล้วถ้าไม่โอเคอะ
เอนโดร์ฟิน ฮอร์โมนแห่งความสุข การดำรงชีวิตของผู้คนในปัจจุบันต้องพบกับการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เกิดความเครียดอย่างต่อเนื่อง ความเครียด ที่สะสมเรื้อรังเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมามากมาย เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วเราจะจัดการกับความเครียดที่เป็น กำแพงหนาทึบในชีวิตได้อย่างไร เราจะใช้อาวุธชนิดใดมาทำลายกำแพงเหล่านั้น รู้หรือไม่ว่าธรรมชาติได้มอบอาวุธอันทรงพลังนั้นมาให้แล้ว เราไม่ต้องไปหาที่ไหน ร่างกายของคนเราสามารถผลิตขึ้นมาเองได้ อาวุธดังกล่าวคือ ฮอร์โมนเอนโดรฟิน ฟินเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายผลิตขึ้นเนื่องจากการที่เรามีความสุขหรือเมื่อเกิดความปิติสุข เช่นการนั่งสมาธิ สวดมนต์ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การออกกำลังกาย การฟังดนตรี การทำงานศิลปะ การได้รัก ได้สัมผัส ถ่ายทอดความรักซึ่งกันและกัน กระทั่งการได้ร่วมรักกับคนที่เรารัก ดังนั้นกิจกรรมใดก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกเป็นสุข ย่อมมีส่วนส่งเสริม ความแข็งแรงให้กับร่างกายได้เสมอ เอนโดรฟินเป็นอาวุธที่ธรรมชาติได้มอบให้มนุษย์นำไปใช้ทลายกำแพง ความเครียด ความทุกข์ เราจึงควรหากิจกรรมที่ทำให้เกิดความสุข เพื่อเป็นอาวุธประจำกายของตัวเราเอง